สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับมาพูดเรื่องนี้หน่อยพอดีว่านะมีคนสอบถามมาว่า หลวงปู่เขียนเนี่ยท่านมีเหรียญรุ่นแรกปีไหน นะครับผมได้มีเหรียญรุ่นแรกอยู่ในมือนะฮะ มีเหรียญรุ่นแรกอยู่ในมือนะเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เขียนนะสำนักสงฆ์ป่าช้ายาง นะอย่างขี้นกเนี่ยนะหรือโพนสิมเนี่ยนะครับอยู่อุบลราชธานีหลวงปู่เขียนท่านเพิ่งละสังขารไปนะฮะองค์นี้เก่งนะองค์เนี้ยเก่งเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยฮะเก่งมากเลยนะพระเกจิของเมืองอุบลนะครับนะหลวงปู่เขียนบุญญากาโมอายุของท่านเนี่ยนะที่ท่านมรณภาพนะครับมรณภาพเมื่อวันที่12ที่ผ่านมานะฮะอายุของท่านก็98ปี38พรรษา นะถ้าดูเลขตัวเลข38เนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านนะคือมาบวชตอนหลังนะครับมาบวชตอนหลังนะแต่ท่านก็บวชได้ นานถึง38พรรษา นะ98ปีนะครับนะปัจจุบันเนี่ยสรีระสังขารของท่านนะครับของท่านเนี่ยได้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์สำนักสงฆ์ ป่าช้าโพนสินนะครับกำหนดสวด นะสวดพระอภิธรรม7คืนแล้วก็สวดทุกวันพระนะทำบุญ50วันและ100วันหลังจากนั้นจะย้ายสรีระสังขารของท่านไปไว้ที่เจดีย์ครบ1ปีก็จะกำหนด ฌาปนกิจอันนี้เขาวางไว้อย่างนี้นะครับนะเขาวางไว้อย่างนี้ นะครับมาดูนะครับหลวงปู่เขียนเนี่ย นะหลวงปู่เขียนเนี่ยท่านดังหลายอย่างฮะ ท่านดังหลายอย่างวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะถ้ามาดูประวัติกันหน่อยเนี่ยนะครับประวัติของหลวงปู่ยาท่านเขียนนะ ยาท่านเขียนเนี่ยนะก่อนบวชนะท่านเป็นวัยรุ่นคะนองนะครับก็เหมือนกันฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเมื่อก่อนคนที่บวชเนี่ยเก่าๆเนี่ยจะเป็นเสือบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับนะนี่ก็เป็นวัยรุ่นคะนองฮะตอนนั้นเป็นนักเลงนะนักเลงย่านบางขุนพรหมโอ้โหดังซะด้วยนะบางขุนพรหมเนี่ยถ้าเป็นนักเลงย่านนี้ไม่ธรรมดาครับในขณะนั้นเนี่ยครูดีที่เป็นฆราวาสจอมขมังเวทสองท่านนะครับสายพราหมณ์เก่า สมัยรัชกาลที่5เป็นอาจารย์ของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามสอนวิชาอาคมต่างๆและสักยันต์ให้กับ นะและสักยันต์ให้เนี่ยนะครับก็คือครูทองลือแล้วก็ครูปัง นะทำให้ท่านเก่ง และกล้าไม่กลัวใครมีเรื่องกับขาใหญ่จนตำรวจต้องขอร้องอ่ะ เนี่ยฮะนะท่านมีเรื่องกับขาใหญ่นะฮะจนตำรวจต้องขอร้องฮะต่อมาเริ่มเบื่อชีวิตฆราวาสฮะหันมาสนใจทางธรรมเข้าบวชนะโดยมีพระครูสุ จิตตานุวัฒน์นะครับวัดผักแว่นเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งสืบวิชาชั้นสูงจากพระอุปัชฌาย์วันดีวัดผักแว่นนะศิษย์ในสายยาคูขี้หอมและสมเด็จหลุ่นนครจำปาสักนะมหานะพระมหาดำรงวัดใต้ยางขี้นกเนี่ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็พระครูประทีปธรรมโสพลวัดเหนือยางขี้นกเป็นพระอนุสาสนาจารย์ได้รับฉายาบุญยกาโมนะครับนี่ฉายาท่านนะฮะหลังบวชเนี่ยได้สนใจศึกษาเล่าเรียนทางธรรมครั้งหนึ่งได้เข้าไปเรียนวิชากับท่านเจ้าคุณนอนะเจ้าคุณนอนะครับวัดเทพศิรินทร์ซึ่งท่านเจ้าคุณนอได้สอนเน้นกรรมฐานเพื่อเป็นการปูพื้นฐานของจิตให้สูงขึ้นให้พ้นนะโลกเหนือโลกจากนั้นได้กลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ไปเรียนวิชากับหมอธรรมซึ่งท่านเป็นพระรูปเดียวที่สืบทอดวิชาสายสมเด็จหลุ่นนครจำปาสักและยาท่านกรรมฐานพระครูธรรมบาลเผยฮะ มุ่งปฏิบัติธรรมอย่างนะอุกิจมานานและออกบำเพ็ญเพียรในป่าเข้าไปในประเทศพม่าเขมรพม่าเนี่ยนะครับเขมรกับพม่าเนี่ยจนได้สมณศักดิ์พระครูสถิตบุญญานุวัฒน์นะครับ หลวงปู่เขียนนะครับเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายชอบแสวงหาความสงบวิเวกมีเจตนาแน่วแน่แรงกล้าตอนที่หลวงปู่เขียนเดินธุดงค์มีคนเห็นเป็นร้อยนะฮะท่านเดินข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาวด้วยเท้าเปล่าได้เมื่อถามหลวงปู่ท่านตอบว่า พระน้าบ่ใช่เป็ดบ่ใช่ห่านจะได้ลอยน้ำชาวบ้านให้สมญานามว่า ท่าน นะยาท่านเขียนเหยียบลำน้ำโขงนะฮะหลวงปู่เขียนเป็นที่พึ่งของชาวบ้านโดยส่วนใหญ่มีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณอย่างมาก จุดไหนที่เป็นที่ดินผีที่ป่าโปร่งที่นาอาถรรพ์ต้องมานิมนต์ให้ท่านไปเหยียบนาฝังรอยเท้าท่านไว้ ว่ากันว่าผีอาถรรพ์วิญญาณร้ายหายสิ้น ข้าวกล้าเติบโตงอกงามผลผลิตมากกว่าเขาขนาดโดนพายุฝนถล่ม นาอื่นเสียหายพังหมด ผืนนาที่ท่านเหยียบรอดปลอดภัยได้ผลแปลงเดียวในตำบลฮะนี่เป็นสิ่งที่บอกกล่าวกันนะครับนะเขาเรียกว่านะ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะครับ นะ วัตถุมงคลของหลวงปู่เขียนได้รับความนิยมทุกชนิดและทุกรุ่นโดยเฉพาะตะกรุดมนต์พระการท่านสร้างตามตำราโบราณของวิชามนต์พระการที่ หาเกจิในยุคปัจจุบันสร้างได้ยากส่วนเหรียญรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2538 ออกที่วัดเดิมท่านนะที่วัดนาดอนส้มปล่อยอยู่ม่วงนะอำเภอม่วง30ก่อนจะมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าช้ายางขี้นกหรือบ้านโพนศิลป์จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนะครับมาดูฮะนี่คือเหรียญ นะเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับนะเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ นะ นะ จะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์สวมแว่นฮะนะสวมแว่นนี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์แบบนี้ นี่ นะปัจจุบันเริ่มหายากแล้วครับนะหายากแล้วนะครับนี่ นะ บังเอิญว่านะผมเป็นศิษย์สายตรง <laughs> นะเลยมีอยู่นะครับศิษย์สายตรงเพราะว่าที่ว่าเป็นศิษย์สายตรงไม่ใช่อะไรผมเคยไปกราบท่าน นะไปกราบท่านแล้วก็ไปหาท่านท่านเมตตามากนะเมตตามากนะครับหลวงปู่เนี่ยมาดูหน้าตาหลวงปู่หน่อยฮะ นะหลวงปู่นี่ฮะ นะหลวงปู่ยาท่านเขียนฮะ หน้าตาท่านเมตตามากนะครับเหรียญก็นะเนี่ย นะเป็นธรรมชาตินะครับ นะเหรียญแบบธรรมชาติธรรมชาตินะสมัยเมื่อก่อนไม่ได้สวยมากมายนะครับนะแต่เป็นเหรียญที่น่าเก็บฮะ นี่ นะเหรียญเนี่ยมีอักขระยันต์นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะจะมีพศนะฮะ2538เป็นพศเลขไทยแล้วก็ล้อมรอบเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าวัดดอนส้มปล่อย อยู่ที่ตำบลนาเลิงอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้เป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังเหรียญ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มาพูดถึงเหรียญของ นะ หลวงปู่ยาท่านเขียนแล้วก็นะประวัติของท่าน นะก็เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับท่านได้ละสังขารไปแล้วนะหลวงปู่ยาท่านเขียนเราก็มีประวัติของหลวงปู่ได้ลงไว้ในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ให้ท่านได้อ่านนะครับก็แล้วก็น้อมอาลัยหลวงปู่สู่แดนนิพพานนะครับนะก็หลวงปู่ยาท่านเขียนนะยาท่านเขียนนี่แหละครับนะเรามีอะไรดีๆมีความเคลื่อนไหววงการพระเราจะมาพูดถึงในนี้ครับนะที่นี่นะครับที่นี่นะมีความเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับพลาดไม่ได้จริงๆอาจารย์ครับทีมผู้สร้าง5แชะสร้างเหรียญหลวงปู่บุญมา5แชะเหนียวแคล้วคลาดครับอาจารย์นะจริงๆ5แชะเนี่ยมาจากนะฮะมาจากหลวงพ่อแดง นะ ทางใต้ฮะ หลวงพ่อแดงเนี่ยทำไม5แชะตอนนั้นเนี่ยเขาดังมาก หลวงพ่อแดงวัดโคกโพถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะอยู่ปัตตานีหรือไงเนี่ยผมอาจจะพลาดนะฮะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อแดงนะฮะ นะหลวงพ่อแดงที่5แชะเนี่ยมันเกิดมาจากการยิงฮะนะยิงรู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับนะปล้นธนาคารหรืออะไรเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้า มีข้อมูลอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแต่ผมจำคร่าวๆว่ารุ่น5แชะเนี่ยมาจากรุ่นนั้นนะฮะมาจากทางใต้เนี่ยนะครับก็เป็นหลวงพ่อแดงเนี่ยนะเขามีการยิงเนี่ยนะยิงตอน มีเรื่องมีราวในเรื่องของปล้นหรือไงเนี่ยปล้นธนาคารยิง5แชะไม่เข้าอ่ะนะมันปืนไม่ลั่นอ่ะมันแชะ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 5แชะเขาเลยรุ่นนั้นเขาเลยเรียก5แชะพอ5แชะเนี่ยพอตอนหลังมาดังหลวงพ่อพัดนะหลวงพ่อพัดที่เขาไปทำเนี่ยรุ่น5แชะ5แชะเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้5แชะเนี่ยกำลังพูดถึงกันนะครับเนี่ยเขาบอกนะครับวัตถุมงคลเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยเป็นเรื่องแปลกนะฮะ นะเป็นเรื่องแปลกชื่อรุ่นดีมีชัยไปกว่าครึ่งทั้งที่บางคนยังไม่ได้มองเลยว่านะรูปแบบเหรียญเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับแต่ชื่อเนี่ยสำคัญนะชื่อสำคัญนะฮะ นะชื่อรุ่นเนี่ยเวลาที่คนจะสร้างพระเนี่ยนะครับถึงบอกฮะนะนักสร้างเนี่ยถ้าได้เปรียบชาวบ้านก็คือเป็นนักสร้างที่มีความรู้ในเรื่องนะในเรื่องพระในเรื่องเกจิในเรื่องอะไรเนี่ยถ้ามีความรู้ในเรื่องอักขระยันต์นะผมเคยนะรู้จักนักสร้างอยู่คนหนึ่งนะขับเบนซ์ฮะ แต่ในรถเนี่ยนะในรถนะฟังแต่เรื่องนะเรื่องพระ นะฟังแต่เรื่องเก่าๆที่เขาเล่าเนี่ยเอาเทปซีดีมาใส่รถนะไอ้เครื่องเนี่ยพังเลยอะนะครับมันไม่ตอบรับซีดีเก่าอะเครื่องพังเลยนะเนี่ยในรถเนี่ยขับรถเบนซ์ราคาแพงแต่ฟังนะฟังเรื่องนะเรื่องแบบข้าวเกรียบอะนะดังกอบแกบกอบแกบเนี่ยฟังแต่เรื่องเก่าๆนะฮะเขาจะเล่าฮะนะคนเมื่อก่อนเขาจะเล่าฮะอักขระยันต์นะยันตัวนี้ใช้ยังไงยันตัวนี้ใช้ยังไงนะแล้วก็เรื่องราวเก่าๆคำเก่าๆคำด้วยนะคำเก่าๆเนี่ยที่เขาใช้กันคำอะไรเนี่ยมันมาผูกโยงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเล่าเรื่องเล่าราวอะไรเนี่ยนะครับมาอยู่ในวัตถุมงคลคุณเชื่อไหมวัตถุมงคลนั้นเนี่ยขายดี นะคนจะชอบนะต้องรู้ว่านะวัตถุมงคลนี้ผสมมวลสารอะไรนะครับมีอะไรเป็นจุดเด่นอะไรเนี่ยเขาอธิบายแล้วมาที่มาของชื่อรุ่นด้วย นะชื่อรุ่นสมัยเมื่อก่อนท่านเห็นไหมมีอยู่จตุคามอยู่รุ่นหนึ่งโดดเลยนะโดดเลยเขามีชื่อรุ่นกันเป็นมงคลมงคลไอ้นี่มาเลยครับโคตรเศรษฐีนะคำว่าโคตรสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาจะมองว่าเป็นคำไม่ค่อยไพเราะนะฮะ แต่เป็นคำโบราณนะเป็นคำโบราณนะเรื่องโคตรเนี่ยโคตรเง่าอะไรเนี่ยนะเป็นคำโบราณนะเขามาใช้เลยว่าโคตรเศรษฐีปกติเขาก็จะใช้กันนะเศรษฐีนู่นเศรษฐีนั่นนะครับเจ้าสัวบ้างอะไรบ้างไอ้นี่ขึ้นมาเลยโคตรเศรษฐีปรากฏว่าถล่มทลายฮะ คนสนใจกันเยอะ นี่คือคำที่ไปใช้ในวัตถุมงคลนะครับชื่อรุ่นเนี่ยสำคัญสมัยเมื่อก่อนวัตถุมงคลเขาจะไม่ค่อยมีชื่อรุ่นฮะ นะไม่มีชื่อรุ่นมีเหรียญออกมาก็เหรียญแต่ว่าเอาเข้าจริงๆโบราณเขาไม่ได้ตั้งชื่อรุ่นแต่เขาเรียก ตามเหตุการณ์ที่ทำฮะ นะอย่างรุ่นขุดสระเห็นไหมฮะนะรุ่นขุดสระเขาไม่ได้ตั้งว่ารุ่นขุดสระนะครับนะที่เขาสร้างเขาก็ไม่ได้ตั้งว่ารุ่นแม่ครัวเงี้ยเขาก็ไม่ตั้งเขาไม่ได้ตั้งว่ารุ่นแม่ครัวเขามาเรียกกันที่หลังนะฮะ นะที่หลังเนี่ยพอเซียนมาบัญญัติเนี่ยเขาก็จะมาเรียกที่หลังว่ารุ่นนะรุ่นนะขุดสระรุ่นนะแม่ครัวอะไรแบบเนี้ยนะรุ่นสงน้ำนะครับต่อมาเนี่ยไอ้คนที่สร้างพระใหม่ๆเนี่ยก็เลยเอาชื่อตรงเนี้ยนะมาใส่ในวัตถุมงคลด้วยนะครับเอาเต็มเป็นตามวาระแต่รุ่นขุดสระเนี่ยนะคือวัดบางวัดเขาก็ไม่ได้ขุดนะ <laughs> เขาไม่ขุดก็จะไปขุดก็จะไปรุ่นขุดสระก็ไม่ได้รุ่นแม่ครัวมันก็ลำบากอีกเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันมีนะครับนะมันมีการทำอาหารอะไรเลี้ยงพระเลี้ยงคนเนี่ยแม่ครัวแล้วก็แจกแม่ครัวเนี่ยก็รุ่นแจกแม่ครัวเดี๋ยวนี้แม่ครัวก็ไม่ค่อยได้รับแจกฮะนะเพราะว่าไม่มีแม่ครัวมาทำครัวกันมีแต่มาเปิดโรงทานอาจจะเป็นรุ่นโรงทานอะไรเงี้ยแต่ชื่ออย่างนี้ปัจจุบันก็ยังไม่โดนฮะมันต้องเป็นชื่อรุ่นที่ออกถึงนะออกเห็นได้ชัดนะ ว่าบูชาแล้วเป็นยังไงนะมันอธิบายความได้แต่อย่ายาว อธิบายความได้แต่อย่ายาวเอาแบบกระชับแล้วโดนรุ่น5แชะเนี่ยฮะนะคนยังไม่รู้ที่มาที่ไปอะไร5แชะแต่ที่รู้มันจำง่ายดีนะ5แชะ5แชะก็จำง่ายดีนะครับก็โอเคฮะถ้าคำว่าแชะ5แชะก็บ่งบอกว่าเอ้ยเหรียญนี้เหนียวนะเหรียญนี้หนักไปทางเหนียวนะครับยิงไม่ออกอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าไอ้เรื่องของการเหนียวเนี่ย นะใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเหรียญที่เกี่ยวกับเหนียวออกยากนะครับนะออกยากคนจะมาสนใจในเรื่องการเป็นเจ้าสัวรวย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 นะแต่คนก็ไม่ได้มองเรื่องเหนียวนะฮะแต่พอมายุคนี้มีแต่เรื่องร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยบางคนก็เลยนะฉีกมาเลยเป็นเรื่องเหนียวเลย5แชะก็เลยโดดขึ้นมานะโดดขึ้นมาเลย นะครับนะมาสอดคล้องกับนะสอดคล้องกับความที่เป็นมหาอำนาจเป็นอะไรนะมีเสือมีอะไรเป็นพยัคฆ์นะเป็นพยัคฆ์เป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้แบบพวกเนี้ย มาครับไอ้ที่ว่ารุ่นเจ้าสัวรุ่นอะไรต่อมาอะไรเป็นเศรษฐีอะไร ชักไม่ค่อยมาแล้วนะชักไม่ค่อยมาแล้วมาก็จะมาในเรื่องของนะเรื่องของความดุและนะรุ่นพยัคฆ์นะรุ่นห้าแชะรุ่นอะไรพวกเนี้ยกลับกลายเป็นชื่อรุ่นเนี่ยมันมีส่วนสำคัญกับ กับการจองพระในปัจจุบันนะฮะ อันเนี้ยการบัญญัติชื่อรุ่นก็สำคัญบางทีเขาก็เลยจะทำให้งงงวยกันไปหน่อยนะชื่อรุ่นคล้ายๆกันคล้ายๆนะคล้ายๆกันวนไปเวียนมานะฮะคล้ายๆกันอยู่แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับนะใครจะตั้งชื่อรุ่น ใครจะออกแบบตอนเนี้ยแบบเนี่ยมันยังไม่ค่อยเห็นหรอกจะเห็นก็ชื่ออะนะพอขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นชื่อรุ่นอะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยยังไม่ต้องเห็นพระฮะก็เห็นแค่แบบเขาก็จองกันแล้วฮะเพราะว่าเขาดูจากอะไรฮะเขาดูจากทีมสร้าง ดูจากทีมสร้างเป็นเกณฑ์ว่าทีมนี้ถ้าสร้างเนี่ยนะครับของออกมาสวยแน่หรือของออกมาไม่มีปัญหาคือ นะสามารถจะจองได้เขาก็ขอกันแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันพักพวกเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นฮะพอเปิดออกมาปุ๊บพอลงมาปุ๊บก็ ขอ2กล่องขอ2ลังขอ100เหรียญขอ200เหรียญนะก็จะมีตอบรับเข้ามาอะไรแบบเนี้ย นะคนที่สร้างก็สามารถจะกำหนดยอดได้แต่เขาต้องกำหนดยอดนะฮะกำหนดยอดนะครับถ้าไม่งกจนเกินไปหรือไม่คือไม่ฟูจนเกินไปเนี่ยก็กำหนดยอดได้เลยฮะนะอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็กำหนดยอดนะครับนะ168กล่อง170กล่องกำหนดยอดเรียบร้อยนะถ้าเกินนี้ไม่ได้นะครับไอ้แบบนี้คนเช่าคนสั่งจองก็สบายใจฮะ นะยอดมันอยู่แค่นี้นะมันคุมยอดแค่นี้ก็สบายใจในการจองนี่ก็เหมือนกันนะครับนะตอนนี้เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะผมว่ามันก็น่าสนใจถ้าทำอย่างนี้นะครับก็ลองดูนะฮะนักสร้างเขาต้องมีนะมีแนวของเขาอยู่นะครับ